สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู่ผู้สู่คนเข้าสู่ช่อง แคท Channel มื้อนี้แคทสิพาพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยงหลังจากแบบว่า อั่น เลิกจากเกี่ยวข้าวเนาะหลังพักเที่ยงพู้นเดะ หมายว่าเจ้าของเกี่ยวข้าว <laughs> ก็สมมุติไว้ก่อนห่าได้เกี่ยวเนาะ มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวเที่ยงอยู่มุมเก่ามุมเดิมจ้ะ มุมเก่า มุมตรงข้างโอ่งแดงพันปีจ้ะ มื้อนี้มากับ มา มากับหมู่ นี่ก็หมู่ มากับเพื่อน เพื่อนก็มานั่งเฝ้าคอยให้เป็นกำลังใจ บ่แม่นดอก มานั่งเฝ้ารักษาการไปซื่อๆ แนะนำเมนูอาหารมื้อนี้ แนะนำเมนูอาหารตำบักหุ่ง <laughs> ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไก่ ไก่ทอด แล้วก็ผักกันจอง ผักกันจอง เขาบอกว่าแม่อยู่สา อั่น อยู่ อยู่บวกน้อยมีผักกันจองบ่ แม่ข้อยฟ้าวไปเอามาให้ข้อย เลาย้านข้อยลงไปเอา ไปเอาเสร็จปุ๊บย้าน อั่น เฮ็ดต้นเลา อั่น อิหยังเกาะวะ ย้านเฮ็ดต้นเลาตายติใดก็บ่รู้ เลาก็เลยไปเอามาให้ หมู่เจ้าเบิ่งดูผักกันจองพู้นน่ะ ใหญ่ใหญ่เทิงงามเทิงใหญ่พี่น้องจ๋าพู้นน่ะ ใหญ่คักใหญ่แน่ผักกันจองน่ะ อืม แซ่บ มาเด้อ มาเด้อจ้ะ ขออนุญาตมาเด้อ มาเด้อ อื้อ ใส่มือก่อน มาเด้อพี่น้องจ๋า คู่คู่ทุกคนเลย อืม แซ่บ ตำบักหุ่งกินยามใดก็แซ่บยามนั้น อันนี้เป็นเพื่อนๆมา แนะนำเพื่อนๆ อันนี้กับเพื่อนๆ เพื่อนเอาไว้กินหลังอาหาร อันนี้กับเพื่อนคือกัน มาเด้อจ้ะ แพ้ลวกใส่ก๋วยเตี๋ยวเหนียวๆพี่น้อง อืม ตอนแรกสิลวกขนมจีนมันก็ มันก็จั่งใดบุ ก็เลยขี้คร้าน ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวปุ๊บปั๊บง่าย เดี๋ยวจักหน่อยก็สิพาแม่ไปนาไปเบิ่งข้าวอยู่นา ทรงสิได้เกี่ยวข้าวแล้วแหละพี่น้อง ใกล้แล้วแหละก็เลยซ้อมไว้ ซ้อมไว้กินข้าวป่า ข้อยทอดไก่ พ่อข้อยบอกว่าอย่าไปเฮ็ดให้ไผกินเด้อว่าซั้น มันไหม้ <laughs> ลืมว่าข้อยทอดไก่ มันไหม้หมู่เจ้าเบิ่งดู อ้าข้อยว่าซิเบิ่งกันว่า โอ๊ย จักแม่น เอาวางไว้หม้องอื่นก่อน มันอันนั้น อืม อ้าว มื้อนี้บ่ค่อยมีรถแล่นปานใด ปกติสิมีรถแล่นซวนซานซวนซาน อืม ลวกกับเส้นก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆพี่น้อง มื้อเช้านะข้อยไปเลาะป่าขอน อื้อ บ่แม่นป่าขอน น้ำมันอยู่ไร่นา น้ำมันอยู่เขาแหม มันขัง บัดนี้ข้อยก็ไปเลาะ ว่าสิไปสอนว่าซั้นมันบ่มี บ่มี ปกติมันมีเดะ อืม เอาไปสอนปลา อืม เป็นตาออนซอนคัก อืม แม่เลาซื้อตอนมาปลูก ซื้อพันธุ์มาปลูก ผักกันจอง ผักกระถิน ธรรมชาติดีดี บ้านข้อยติดป่า บรรยากาศดี โอ๊ย ลูกน้องน้ำลายไหลยืดๆแล้ว แป๊บหนึ่งเด้อ ไว้ให้กิน กรอบดี อืม ข้อยลืมซดน้ำ ซดน้ำลงไป ลืมซดน้ำ ข้อยลืมบอก มีคนถามข้อยว่า กระถินน่ะ ที่ข้อยแกะใส่กระปุกแบบนี้จ้ะ อยู่ได้โดนบ่ อยู่ได้โดน อยู่ได้เป็นอาทิตย์ เวลาเราสิกินเราก็ตักออกมาทีละน้อย แต่ข้อยอยู่ใกล้ต้นผักกระถิน ข้อยก็เลยบ่แกะ ข้อยก็เลยกินคากระปุก อันนี้อยู่ได้อาทิตย์หนึ่ง คันเรากินคากระปุก เม็ดมันออกสีดำๆโอ้ยโอ้ย อืมแซ่บเลยวะ อืม เส้นเหนียวดีดีพี่น้อง แม่เรากำลังกินข้าวเที่ยง เฮ็ดลาบหมูกับ ตำบักหุ่งให้เลากิน อืม งัวฮ้อง งัวว่าน่าไปเบิ่งแท้ น่าไปเบิ่งแพะ งัวก็ฮ้องเป็นเป็นดอกพี่น้อง งัวฮ้องเป็นคักเป็นแน่ ข้อยสิเว้าให้ฟัง งัวน้อยน่ะ มันออกคอก บาดทีนี้น่ะ ข้อยก็เลยเอา อั่น ไม้ไปไล่ แต่ว่าบ่ได้ตีมันดอก ไม้ไปไล่ หมู่เจ้ารู้บ่ว่าเฮ็ดจั่งใด มันฟ้าวแล่นมา เอาหัวมาตุ๊ด มาเอาหัวมา อั่น ซนข้อยแหม ซนข้อยข้อยแหม ซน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 แบบคือจั่งให้เราเอ็นดูว่าอย่าตีมันเถาะ อย่าเฮ็ดมันเถาะ หั้นแหมพี่น้อง งัวแหม อืม เลี้ยงอิหยังมันก็ เลี้ยงอิหยังมันก็รักเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ งัวน่ะ อืม งัวเด็กน้อยอะ เพื่อนมองหน้า มื้อใดสิได้กินน้อ ใจเย็นเด้อ อืม งามคัก เด็กน้อยปั่นจักรยานละ มีเพิ่ม เด็กน้อยปั่นจักรยานให้แมงคาม อืม แมงคามหรือแมง อิหยังวะ แมงเขากวางบ่หรืออิหยังสักอย่างหนึ่งแหละ โอ๊ย แมลงวัน เหี่ย แซ่บเด้อ เส้นเหนียวนะ อืม เหนียวดีคือจั่งเส้นข้าวปุ้นล่ะพี่น้อง อืม อืม ซดน้ำ บักนาวบ่มีข้อยก็เลยตำใส่บักขาม มันสิออกเปรี้ยวๆ เปรี้ยวบักขาม บาดทีนี้บักหุ่งก็สุกนำพี่น้อง สุก มันเป็นสุกๆ หวานๆ โอ้ย เข้ากันดีคัก หมู่ก็น้ำลายย้อยน้ำลายไหลแล้ว ยามมื้อแลงเห่าดีดีตั๊ว หมู่ เห่าดี อืม อืม แป๊บนึง อืม ลมหนาวมาวีวีแหละ หนาวละ อันนี้บักกล้วย เอามาจากสวน มาจากสวนพี่น้อง มาจากสวน มาจากสวน สอง สอง สาม สี่หวีเนี่ย กล้วยหอม ตะกี้เฮ็ดกล้วยหอม กล้วยหอมห้อง หวาน ข้อยลืมเว้าให้ฟัง แต่กี้น่ะ เฮ็ดกล้วยหอมก็บ่อยากกิน บ่อยากกิน บ่อยากกินเลยกล้วยหอมอะ พอบ่มีอยากกิน พอบ่มีอยากกิน ซื้อเขากิน ตอนมีบ่มีอยากกินดอก บ่อยากกินเลย เห็นนี่โอ๊ย อีหลี มาหน้านี้บ่อยากกิน อันนี้แม่เราก็ปลูกไว้ ปลูก ปลูกไว้บ่หลาย อืม ปลูกไว้บ่หลาย จักหน่อยก็ปวกขา จักหน่อยก็ อืม สิไปปลูกผักอยู่นาแหละ ปลูกผักอยู่นา ค่อยสิมีน้ำรดผัก เพราะมันใกล้สระ ข้อยเบิ่งว่าข้อยสะท้อนแสงบ่ บ่สะท้อนแสงอะ หมู่ก็น้ำลายไหลเลย หมาแต่หมาสมัยนี้ข้อยก็บ่รู้ว่าเป็นแต่เรือนหรือว่าเป็นนำคนเลี้ยง นี่ น้องหรั่งนี่ เอาข้าวให้กินซื่อๆมันบ่กินเดะพี่น้อง บ่กิน กินหยังวะติ ลางมื้อข้อยก็ต้มข้าวใส่ไข่ ใส่หมูสับ ใส่กระดูกหมู เฮ็ดคือคนพู้นเดะให้มันกินมันค่อยกิน ลางมื้อก็ต้มใส่ปลามันค่อยกิน เจ้าสิมาเฮ็ดมันบ่กิน ต้มข้าวซื่อซื่อให้มันกินมันก็บ่กิน ข้อยเอาอาหารเม็ดให้กิน มันก็บ่กิน คันสมมุติว่าข้อยต้มแต่ อั่น ปลา ปลาทูจั่งซี้ซื้อมาเทื่อละสี่ห้าเข่ง ซื้อมาต้มให้หมากิน มันกิน อืม ข้อยก็บ่แน่ใจว่ามันเป็นนำคนเลี้ยงหรือว่ามันเป็นนำจั่งใดข้อยก็งึดคือกัน อืม ข้อยก็คือทรงอิ่มแล้ว <coughs> ขอบคุณ <coughs> ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกๆ Subscribe อย่าลืมกด Subscribe กดกำลังใจ กดให้ข้อยแหน่เด้อ เอ็นดูหน่อยนะคะ เอ็นดูหนูยาวๆหน่อยเด้อ ข้อยสิเฮ็ดคลิป ข้อยสิเว้าเรื่องราว บ่มีสาระดอกข้อยก็เว้า อยากมาเว้ามาจาให้ฟังเนาะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามจ้า ขอบคุณค่ะ